ทาดา มีคนถามมานะคะว่าแป้งฝุ่นสองรุ่นนี้แตกต่างกันยังไงบ้างสำหรับแป้งฝุ่นเทนชิฝาชมพูแบบนี้นะคะ ก็แป้งฝุ่น วาย หนึ่ง นะคะ ทั้งสองตัวนะคะมีความต่างและมีความเหมือนกัน คือเทนชิเนี่ยจะเป็นแป้งฝุ่นที่โปร่งแสงที่มีความล่องหน มีความบางเบามากๆ อนูเล็กมากๆนะคะ จะไม่เน้นในเรื่องของการปกปิดนะคะ แต่จะเน้นเรื่องของเบลอผิว เบลอรูขุมขนทำให้ผิวเรียบเนียน ใช้เซตรองพื้นให้เนียนสนิทไปกับผิวเหมือนไม่ได้ลงแป้งเลยนะคะสำหรับแป้งฝุ่น วาย หนึ่ง นะคะ เป็นแป้ง translucent แป้งโปร่งแสงเช่นกัน แต่นะคะจุดแตกต่างก็คือตัวเนี้ยจะช่วยปกปิดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหาที่จะต้องปกปิดฝ้ากระจุดด่างดำใช้คู่กับรองพื้น stick เนี่ยก็นะคะแนะนำเป็นรุ่นนี้จะเหมาะที่สุดนะคะ ที่สำคัญก็คือแป้งรุ่นนี้คือคุมมันได้ดีมากๆ แล้วก็ติดทนด้วยนะคะ แล้วจะบอกว่านะคะทั้งสองรุ่นมีความเหมือนกันก็คือเขาเป็นแป้งโปร่งแสงเหมือนกันใช้ได้ทุกสีผิวเหมือนกันเลยค่ะ จุดต่างอย่างที่บอกค่ะ ต่างกันตรงที่ตัวเนี้ยเน้นบางเบา ตัวนี้เน้นปกปิดนะคะ ใครชอบแบบไหนนะคะ ก็มาตำได้เลยนะคะ ทั้งสองรุ่น confirm ว่าใช้ดีมากๆนะคะ